สวัสดีครับพบกับกอฟฟี่มิตซูอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับกอฟมีรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งที่ประหยัดน้ำมันสุดๆ มาแนะนำให้คุณลูกค้าเลยนะครับ นี่เลยครับ New Xpander Cross HEV นะครับ รถไฮบริดนะครับที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ บอกเลยว่ามาพร้อมชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะครับ กับงบออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ย้ำอีกครั้งครับ แต่งแบบนี้เลยแต่งครบแบบนี้ใช้เงินรถเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทครับลูกค้า เครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ เก้าสิบห้า แรงม้านะครับ มอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า รับประกัน ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางเลยนะครับ แบตเตอรี่นะครับ รับประกัน สิบ ปีไม่จำกัดระยะทางเหมือนกันนะครับลูกค้า บอกเลยว่าออกได้ทุกอาชีพจริงๆนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ จองออนไลน์ผ่านบัญชีบริษัท ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับลูกค้า ออกรถง่าย อนุมัติไว เอกสารไม่ยุ่งยาก ขอเพียงลูกค้ามีเครดิตที่ดี ประวัติการผ่อนที่ดี จบจริงที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทแน่นอนนะครับ ลูกค้าใดสนใจอยากเป็นเจ้าของแล้ว โทรหากอฟฟี่มิสเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ครับ เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง หก สี่ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ